สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรามาอยู่ที่ศาลหลักเมืองอำเภอกันทรลักษ์นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณนะ
วันนี้นะครับพวกเราจะมาดูความแตกต่างในหนึ่งเดียว คุณมิกกี้กับคุณอ้อมรู้ไหมครับว่าความแตกต่างในหนึ่งเดียวนั่นคืออะไร
ศาลหลักเมืองใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
โลตัสโลตัส
ไม่ใช่ครับ คุณอ้อมนะครับ
ตลาด
ตลาดสังกะสี
ไม่ใช่ครับ
เออ
พวกคุณอย่าเดากันเลยดีกว่า พวกเราไปดูกันเลยนะครับ
เย
เย้ถึงแล้ว
ถึงแล้วต้นขามไก่หมุน นี่เหรอคะ คือความแตกต่างที่คุณพนรงค์ได้พูดเอาไว้
ใช่ครับนี่คือความแตกต่างในหนึ่งเดียว ทุกร้านขายเหมือนกัน แต่คุณรู้ไหมนะครับว่า แต่ละร้านมีความแตกต่างกันอย่างไร นี่แหละครับคือสิ่งที่พวกเราค้นหา นี่แหละครับคือเมนูที่พวกเราจะมาแนะนำในวันนี้ มีเมนูอะไรบ้างครับคุณมิกกี้
ก็นะครับก็จะมีตำป่านะครับตำป่าแล้วก็ไก่หมุนสมุนไพรนะครับของ
โอ
ต้นขาม้ไก่หมุนนะครับ
น่ากินมากๆเลยนะครับ เราก็ มาดูรสชาติกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
กินเลย ลองชิมกันเลยนะครับ อร่อยมากเลย ต่อไปนะครับก็ให้คุณน้ากับคุณอ้อมลองชิมส้มตำดูว่าจะอร่อยไหม
ครับ เราก็มาดูกันว่าส้มตำจะอร่อยหรือเปล่า
เรามาลองกันเลย
โอ้ยอร่อยมากเลยครับ ถือว่าที่นี่ ได้เป็นมาตรฐานเหมือนกันนะครับ
จากที่เราได้ลองกินแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าอิ่มแล้วก็ มีความสุขมากกับการกินนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาขอ3คำจากเพื่อนๆที่มารับประทานอาหารด้วยกันกับเรานะครับ คุณอ้อมครับ3คำที่คุณอยากจะบอกกับร้านนี้ว่า
อร่อยเวอร์
คุณแอมครับ3คำที่คุณอยากจะให้ร้านนี้ว่า
ต้นขามแซ่บ มาชิตะ
คุณเอิญครับขอ3คำจากอาหารในมื้อนี้ว่า
มากินฟรีพี่พูดเลย
อยากถามว่าที่ร้านนี้มีความโดดเด่นยังไงบ้างคะ
ความเด่นคือเรื่องร้านแล้วก็อาหารของเราจะเป็นหลักคือว่าไก่หมุนของเราแล้วก็อาหารพวกอาหารตามสั่งหรือพวกอาหารที่จัดมาจะเป็นอาหารที่มีรสชาติ อร่อยที่ทำให้ลูกค้าติดใจทางร้านของเราได้นะแล้วก็ความโดดเด่นเพราะว่าการบริการหรือเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านก็บริการที่เป็นกันเองแล้วก็มีสุภาพเรียบร้อยแขกไปที่เขาจะพูดกันบ่อยว่าร้านอาหารอร่อย แล้วก็พวกเด็กเสิร์ฟพวกทุกคนที่ร้านอัธยาศัยดีกันทุกคน ตัวนี้จะเป็นจุดเด่นของร้านเราได้อีกตัวหนึ่งก็คือว่ารสชาติอาหารก็อร่อยถูกใจเป็นที่ถูกใจของทุกคนทั่วไป
อยากให้ฝากถึงเมนูที่ทางร้านอยากจะแนะนำ
อ๋อเมนูที่ทางร้านอยากจะแนะนำนะคะคือว่าถ้าลูกค้าผ่านไปผ่านมาที่กันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็จะอยากจะฝากว่าจะเป็นเมนูร้านต้นขามไก่หมุนคุณต้อมป้าติ้มจะมีเมนูขึ้นชื่อคือไก่หมุนที่อร่อยปลาเผาที่มีรสชาตินุ่มนวลแล้วก็พวกอาหารตามสั่งลาบเป็ดรสเด็ดที่จะมีอาหารทุกอย่างที่ว่าที่พร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้าทางร้านที่มาใช้บริการทางร้านได้รับความอร่อยแล้วก็ความอบอุ่นแล้วก็อิ่มน้ำสำราญออกไปแบบ ไม่ต้องเสียดายตังค์เลยนะคือว่าอาหารรสชาติอร่อยทุกอย่างเลยนะจ๊ะจะมีไก่หมุนปลาเผาลาบก้อยต้มลาบเป็ดนี่ที่เอ็มจะอร่อยทุกอย่างแล้วก็ขึ้นชื่อทุกอย่างค่ะที่จะเป็นของที่ร้านนะจ๊ะ
อยากให้แม่ค้าฝากอะไรเกี่ยวกับร้านบ้าง
อ๋อก็อยากจะฝากเกี่ยวกับร้านก็คือว่าทางร้าน ต้นขามไก่หมุนคุณต้อมป้าติ้มของเราก็อยากฝาก เชิญชวนให้ประชาชนทุกคนหรือผู้ที่ เกี่ยวกับทานพวกอาหารให้มาแวะชิมแวะทานที่ร้านต้นขามไก่หมุนคุณต้อมป้าติ้มไม่ว่าใครจะหิวท้องหิวท้องว่างอะไรก็ขอให้นึกถึงร้านต้นขามไก่หมุนคุณต้อมป้าติ้มที่อยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษตรงข้างเทศบาลเมืองกันทรลักษ์นะคะก็อยากจะฝาก ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาให้แวะทานแวะชิมอาหารที่ร้านนี้ด้วยค่ะ
ครับ เราก็ได้ไปชิมอาหารและก็ได้ไปสัมภาษณ์แม่ค้าแต่ละร้านมานะครับ เราก็พบจุดเด่นของแต่ละร้านว่ามีจุดเด่นอะไรบ้าง ก็คือบางร้านก็ใส่ใจเรื่องความสะอาดของอาหาร บางร้านก็ใส่ใจเรื่องรสชาติของอาหาร บางร้านก็ใส่ใจเรื่องการบริการที่ดีนะครับ จึงมีข้อสรุปได้ว่า นอกจากความแตกต่างที่เราได้เห็นกันนั้น ยังมีวัฒนธรรมของอาหารที่มีความอร่อย มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีมนต์ขลังอย่างมากเลยนะครับ สมแล้วที่เป็นของดีเมืองกันทรลักษ์ ขอขอบคุณคุณครูคำนีพักพวง คุณครูประจำวิชาการอ่านจับใจความ และเป็นที่ปรึกษาในการถ่ายทำวิดีโอในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความแตกต่างในหนึ่งเดียว ทั้งอิ่ม ทั้งอร่อย และก็มีความสุขมากๆไปเลย สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน เย้
เย้บ๊ายบาย